เช้าวันนี้คุณได้ลุกขึ้นมาและเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะ ว่าวันเดือนเคลื่อนไปคุณทำอะไรอยู่ ถ้าคุณตอบตัวเองได้ว่าคุณใช้ชีวิตอย่างประเสริฐที่สุดเพราะคุณบริหารชีวิตในกฎแห่งกรรมให้สุจริตได้ทั้งมโนกรรมวจีกรรมและกายกรรมคุณก็เป็นนักลงทุนในกฎแห่งกรรมที่ไม่มีขาดทุนค่ะ การส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่าให้เราขาดทุนประจำปีนะคะ ให้เรารู้สึกได้ว่าเรากำลังมีปัจจุบันขณะที่เคลื่อนไปในแต่ละขณะอย่างประเสริฐที่สุด ใช้กฎแห่งกรรมเป็นตัววัดให้เราเห็นถึงความรัก ความกรุณาต่อชีวิตที่เรามีอยู่ปัจจุบันขณะคือเวลาที่ประเสริฐที่จะทำให้เราเคารพตัวเอง และเมื่อเคารพตัวเองได้ก็เคารพผู้อื่นได้ ขอให้คุณส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่เปลี่ยนชีวิตของเราที่มีปัจจุบันขณะให้เจริญขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าคุณเป็นนักลงทุนอย่างนี้ คุณก็จะเห็นว่ากำไรคือความสุขค่ะ มาร่วมกันปฏิบัติธรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสถียรธรรมสถานเป็นบ้านหลังที่สองที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าการเคลื่อนชีวิตของคุณในแต่ละปัจจุบันขณะประเสริฐได้อย่างไรค่ะธรรมสวัสดีนะคะ